กลับมาเล่าเรื่องตำนานว่าที่สนมหูเบา ก็อุปมาอุปไมยเกี่ยวกับน้ำลดตอผุดด้วย ก็คล้ายๆ กับสิ่งที่ปกปิดเอาไว้แล้ว ถึงเวลาที่มันความจริงมันเปิดเผย มันก็ได้เห็นอะไรแปลกๆ ก็ตกใจกันไปตามระเบียบ ว่ายังไง มันคนหลายคนในชีวิตในโลกเนาะ มันมีเปลือกสวย แต่ข้างในหลายคนมันไม่สวยอย่างที่เห็น ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจ กลับมาเรื่องการคบคน มงคล 38 ประการข้อแรกอย่าคบคนพาล มงคล 38 ประการข้อ 2 ก็ให้คบบัณฑิต การคบบัณฑิตเนี่ย บัณฑิตส่วนใหญ่มีปกติ คิดดีพูดดีทำดี แนะนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีคำสอนที่ถูกต้อง มีคำแนะนำ มีระเบียบวินัยของสังคมอะไรดีๆ หลายอย่าง เคยมีเรื่องเล่าว่ากัลยาณมิตรที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นสุดยอดของกัลยาณมิตรของเรา มีในยุคนี้ก็ยังมีพระอริยะที่ให้โยมไปกราบการ คือบัณฑิตระดับพระอริยะก็ต้องกราบก่อนแล้วก็ค่อยคุยเนาะ ก็ได้เหตุได้ปัจจัยหลายอย่าง มีตำราเรื่องเล่านกสองตัวอยู่ในรังเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน วันหนึ่งลมพัด ลมพายุพัดมา นกตัวหนึ่งไปตกในรังโจร นกตัวหนึ่งไปตกในรังของพระ ตัวที่นกตกในรังโจรก็ได้สัญชาติโจร ได้สัญชาติโจรก็คือพอมีคนหลงเข้าไปก็บอกฆ่ามันปล้นมันแย่งมัน คือสัญชาติโจรเนาะ อีกนกอีกตัวหนึ่งที่ไปอยู่กับพระก็คือสวัสดีค่ะ กินน้ำกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดหวานขานเพราะพูดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ในตำรายุคนี้เหมือนกัน ก็อาจารย์ด็อกเตอร์ถนอมดีสร้อยกับหลายๆ คนเขาก็บอกเนาะว่า อยากเป็นคนเช่นไรให้อยู่ใกล้ๆ คนเช่นนั้น อันนี้มันได้ประโยชน์ได้เหตุได้ปัจจัยจริงๆ เวลาโยมหลายคนได้ไปกราบได้ไปอยู่ได้ไปฟังธรรมะวิเศษของพระอริยะ ความสดชื่นสบายกายสบายจิตน่ะ มันก็อยู่ติดตัวติดใจตามมาหลายวัน